สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Cooking with me วันนี้นะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเรา <laughs> ยิ่งใหญ่กว่าวันคล้ายวันเกิด เนื่องในวันเกิดที่ผ่านมาของเรานะคะวันนี้วันที่สิบเนาะเราก็เลยอยากจะกินนะเกิดอยากจะกินเค้กช็อกโกแลตขึ้นมากรุบกริบก็คือไปเลื่อน ไอ จี Reel แล้วก็เจอคลิปคลิปหนึ่งค่ะเป็นวิธีทำเค้กช็อกโกแลตสำหรับคนขี้เกียจนั่นเองนะคะก็คือวัตถุดิบในวันนี้ค่ะครัวจะรกนิดนึงนะคะไม่ได้จัดไม่ได้ plan จะถ่ายด้วยวันนี้นะคะ พอดีไปแมคโครมา แล้วก็ไปเจอว่าโอเคเราจะต้องใช้สิ่งนี้ค่ะห้าร้อยกรัมสิ่งนี้อีกสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็เออว่าจะใส่เนยไปนิดหน่อยค่ะสักร้อยกรัมเนาะอันนี้ก้อนนี้สองร้อยกรัมเนาะเราใส่แค่ร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เตรียมแม่แบบเรียบร้อยค่ะ นี่ เตรียมตาชั่งเรียบร้อยค่ะอันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะอันนี้หม้อแกงจืดจะกินเย็นนี้อ่ะ ใช่ทุกคนแล้วเราก็จะมาเตรียมทุกอย่างกันค่ะวิธีทำก็ไม่ยากค่ะก็คือ เราจะเอาวิปปิ้งครีมนะคะกล่องมันหนึ่งลิตรเนาะเราจะเอามาแค่สองร้อยห้าสิบกรัม ใช่สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะเพื่อ เอามันมาอุ่นก่อน ถ้าวางตรงนี้จะเห็นหรือไม่ น่ากลัวนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร
ครีมตัวนี้นะคะใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วเราก็จะเอาน้องมาอุ่นก่อนนะคะตรงนี้ ระหว่างรอน้องเขาอุ่นนะคะเราก็จะใช้อันเดิมแล้วกันค่ะขี้เกียจล้างอะเนาะขี้เกียจจริงๆอะเนี่ย วิธีทำแบบคนขี้เกียจ อุ้ยแบตมันหมดว่ะ เอาละทุกคนปัญหาที่เจอค่ะ แบตน้องหมดจริงจังเพี้ยนไปหมดอัตราส่วน เอาแล้วนะคะนี่ค่ะ คุกกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหรียญช็อกโกแลตเนาะทรงกลม ทั้งหมด เอิ่มห้าร้อยกรัมก็คือครึ่งถุงแหละค่ะ เอ๊ะแต่ว่ามีบางอย่างแปลกๆเหมือนภาชนะอาจจะน้อยไปหน่อยค่ะ อืมอันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมแล้วนะ เรามาเปลี่ยนของกันค่ะ <laughs> ไอ้อย่าเพิ่งดับขออีกนิดนึง อีกสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใช่เหรอวะ แล้วว่าหน่วยวัดแปลกๆนี่มันก็ครึ่งถุงแล้วนะ เราว่าน้องมาดเพี้ยนปะเนี่ย มันดูแบบคือช็อกโกแลตจะหมดถุงแล้วทุกคนดูดูนี่ แล้วถุงนี้คือหนึ่งกิโลนะ เออ น่าจะเพียงพอแล้วหรือเปล่าวะ หรือไงดี <laughs> อ่ะอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย วิปครีมฉันจะไหม้ก่อนหรือไม่ โอเคอ่ะ ห้าร้อยกรัม เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราหันมาดูน้องวิปครีมกันสักหน่อย น่าจะอุ่นได้ที่แล้วนะ เราจะต้องใช้ไม้พาย นี่นะคะ ไม้พายของเรา อุ๊ย เหมือนจะไหม้อ่ะ ตาแล้ว เฮ้ย เราว่าน้องเหลวได้ที่แล้วนะ มันแบบ มันร้อนแล้วอะ It's time to cooking ร้อนแล้วแหละ ไปค่ะ คุณช็อกโกแลต ปาด วิปครีมแล้วเยอะไปเปล่าวะ เอาละ เรามาดูกัน อุ๊ย เลอะเทอะอะ โดนกล้องไหม ไม่โดน โอเค เราก็ดูน้องหลอมละลายรวมกันนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ย พอน้องละลายรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เราก็จะใส่เนยเพิ่มไปอีกร้อยกรัม ซึ่ง เออ เดี๋ยวเราหั่นครึ่งก้อนเนยละกัน เพราะว่ามันเท่ากับสองร้อยกรัมเนาะ เนี่ย ก้อนเนย แล้วจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าน้องให้มันหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาทั้งหมดใส่แม่พิมพ์และแช่เย็นน้อง เป็นเวลา สามชั่วโมงนะคะ หรือเราจะฟรีซดี ถ้าฟรีซเรามันจะต่างกันไหม คือน้องควรจะออกมาเป็นช็อกโกแลตแบบหยุ่มหยุย มันเหมาะกับคนขี้เกียจจริงๆนะคะ
เรามาดูสิว่าช็อกโกแลตเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการคนอยู่นะคะ เนยก็ยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย พี่ปัง มาช่วยคนเค้กหน่อย ในเมื่อเป็นวิธีทำฉบับคนขี้เกียจนะคะ ก็ส่งต่อให้ทายาทอสูร มา นี่นี่คนให้หน่อย กล้องอยู่ตรงนี้นะ น่ากินปะ คือถุงเนี้ยมันหนึ่งกิโลใช่ปะ เขาบอกว่าให้ใช้ห้าร้อยกรัม แต่นี่คือที่เหลืออยู่ และอันเนี้ยแบตหมด ตาช่าง ใช่ วิปครีมก็ตวงเพี้ยนๆ เขาก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่า <laughs> อัตราส่วนมันถูกหรือไม่ เดี๋ยวเขาขอหั่นเนย เอิ่ม เออ มันต้องหั่นครึ่งหนึ่งใช่ไหม แต่ว่ามันละลายแล้วอะ ไหน นี่คือเนย ที่ต้องใช้ ร้อยกรัมก็กะด้วยสายตา <gasps> เป็นคำถามที่น่าสนใจดีนะ ว่าตักยังไง มันร้อยกรัมไหมเนี่ย หรือมันเลยอะ มันแยกชั้นกันเหรอ พอใส่เนยแล้ว และนี่คือช็อกโกแลตที่เริ่มเข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่เราทำการใส่ ช็อกโกแลตเหรียญ ห้าร้อย กรัม น่าจะเกินด้วยซ้ำ แล้วก็เพราะว่าตาชั่งแบตหมด แล้วก็วิปปิ้งครีม สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็อาจจะเกินอีก แล้วก็ใส่เนย ร้อย กรัม โดยไม่ตวงก็อาจจะเกินอีก เป็น เอ่อ วิธีการทำขนมฉบับคนขี้เกียจของจริง วันเกิดตัวเองทำเค้กให้ตัวเองกิน <laughs> ย้อนหลัง เกิดอยากจะกินนะคะ และนี่ก็คือฝีมือการคนของพี่ปางนั่นเอง <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นวิธีทำฉบับคนขี้เกียจ มีอะไรข้องใจหรือเปล่าคะ
ไม่มี ขี้เกียจอย่างคน
นี่ นั่นแหละค่ะ ดูสิ เหงื่อเต็มเลยอะ ทรงงานหนัก ใช่ไหม นะ ทรงงานหนักมาก เห็นรอยเบะบนหน้าพี่ปางหรือเปล่า
ต้องคนอีกนานแค่ไหน
คนให้เนื้อมันเนียนๆละมั้ง หรือจะเทเลยขี้เกียจไง
แต่นี้ก็เนียนแล้วนะ
นะ โอเค เราไปเตรียมเทพิมพ์กันดีกว่า ตั้งกล้องก่อน
มีช็อกโกแลตอยู่ข้างล่างอ่ะเดินอยู่อ่ะเมื่อกี้
ช็อกโกแลตต่อ
อ้าวไปแล้ว
ไปละ น้องแมวนั่นเองนะคะ เอาละ เอ๊ะ ที่เทพิมพ์เราไปไหน อ่ะ มัน มันจะเกินไปไหมอ่ะ
เขาก็ว่าเกินนะ
<laughs> อัตราส่วน <laughs>
ได้น่าจะทำได้หลายถ้วยอยู่
เออ
ทำเกินตลอดมา
เดี๋ยวนะ ทำไงดีอ่ะ เรา <laughs> เราเรียน
เออ
อ่ะ เรามีทางออกค่ะ เรามีแม่พิมพ์อีกอันที่เล็กกว่า แต่ลึกกว่า
อืม
คนไปก่อนนะ เราขอทำการ
ระวังโดนกระทะนะร้อน
ได้ หรือจะฉีกเยอะไป อืม ผมว่าจะพอนะคะสำหรับหนึ่งกระทะกับสอง สองพิมพ์
ปิดไฟเลยปะ
ปิดไฟเลย ป่ะ
ใครเท
ใครเทอะ ต้องเอาที่ที่กรวยปะ เอาไหม หรือแบบเทอย่างมั่นใจ
ลองเทอย่างมั่นใจ
อ่ะเทอย่างมั่นใจเอาอันใหญ่ก่อน
แต่น่ากลัวมากเลยอัตราส่วนมัน
อืม
ถ้าเขาตวัดขึ้นมันจะหกปะ
คำถามนี้ ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้กระดาษรองขาดนิดหน่อย แต่ก็น่าจะไม่เป็นไรมาก เดี๋ยวมันก็คงแข็งตัวแหละ นะ ค่อยๆเท หรือจะเอาช้อนตัก เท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  เราต้องเอาอะไรไหม เราไม่มีกรวยอะทำไง
งั้นเอาช้อนก็ได้ชัวร์กว่า
ช้อน อ่ะ ช้อนตัก ทัพพีตักข้าว ก็มา
น้อง
พอมีเนยแล้วมันไม่ติดเลยเนาะ
เหมือนกะละแมเลย
กะละแมนะคะ อันนี้คือเราทำอะไรกินกันแน่นะคะ
ต้องสูงขนาดไหนหรอ
สูงเลย มันไม่พอง เพราะว่าอันนี้เราฟรีซ
อ๋อ
เฮ้ย เหมือนจะได้นะเนี่ย ดูหน้าตาจะออกมาดีเชียวทีเดียวเชียว เกาะขอบสนาม ฟีลเหมือนดูคุณแม่ทำกับข้าว
น้องแหวะ
อูแว
เอาอีกอันหนึ่งมา
เต็มแล้วเหรอ โอเค
อืม เคาะเคาะหน่อย
โอ้ ร้อนมาก ไม่ต่าง อ่ะ อีกอันหนึ่ง เฮ้ย ได้อยู่ จุ่ม
นี่คืออะไรนี่คือเนยแยกชั้นอยู่
อืม เนยมันแยกชั้น เอาละค่ะ นี่ก็คือผลงานช็อกโกแลตใน เอ่อ หนึ่งปอนด์กับอันนี้ครึ่งปอนด์นะคะ เราจะทำการฟรีซน้องไว้สักหลายชั่วโมงหน่อย แล้วจากนั้นก็จะมาโรยด้วยผงโกโก้ที่เตรียมไว้แต่ลืมว่าเค้กต้องฟรีซ แล้วเจอกันในอีก สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะจ๊ะ หรือวันพรุ่งนี้ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่า หลังจากฟรีซไปประมาณสามชั่วโมงแล้วเป็นยังไง นี่คือเค้กเราที่แยกชั้นกับเนยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเรา เอิ่ม รีบทำไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอาน้องเล็กมาชิมก่อนละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว อืม นี่ค่ะน้องเป็น texture แบบนี้ ที่มันแยกกับเนย แยกกับน้ำมันเนยออกมา รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไง เราจะเอาน้องออกมา ได้ไหม นี่ค่ะ ว้าว ไม่ออก ทำอย่างไรดี ออกแล้ว
ยังไงขนมไหว้พระจันทร์
นี่มันแยกชั้นเป็นแบบเหมือนไวท์ช็อกเลยอะเค้กแบบใดไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมพี่จินทำทีไรมีอุปสรรคเหรอ
หรือว่าบางทีเราจะไม่เหมาะกับการทำขนม กำลัง ดูมีบางอย่างแปลกๆที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เดี๋ยวนะ มันเหนียวอะไรเนี่ยอะ เค้กเรา นี้อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันเออเอาไปด้วย อุ้ยไม่สวย เลยค่ะ เชฟในชาวช่องของเราต้องภาคภูมิใจอุ้ยเราเอาโกโก้มาโรยว่ะ ปิดความน่าเกลียดของเรา เอาละค่ะทุกคนนี่คือที่ร่อนเรา ตักผงนี้ อันนี้มันจะเสียป่ะเดี๋ยวมันเสียอีก ใช้ช้อนใหม่ไม่เป็นไรบ้านรวยช้อน มา เยอะไปป่ะวะ เขาบอกใช้ห้าถึงสิบกรัมอะ ได้ปะ เป็นแบบ เหมือนทีรามิสุ
ไม่น่าใช้ร่อนแต่แรกเลย
ไม่ลงอ่ะ อุ๊ย
เขาใช้ช้อนกดไม่ใช่หรอพี่จิน
อ้าวเหรอ
อืม โชเปิล ครัว ครัวน้องจิน
Cooking by me และนี่ค่ะคือเค้ก เค้กช็อกโกแลต ที่น่าสนใจขึ้นมา ที่มีการแยกชั้นของเนย ออกมา หรือจริงๆเราไม่ควรใส่เนยมันอาจจะสวยกว่านี้นะคะ เอาละค่ะทุกคน เราจะมาชิมกัน ว่ามันเป็นยังไง เค้กสูตรคนขี้เกียจ อยากจะโชว์ด้านสวยอะแต่ว่ามันอยู่ข้างในอะมันจะเป็นอย่างนี้ texture อ้าวกล้องงง
อืม อืม
มีการดุแมวเกิดขึ้นนะคะ เสียงอาจจะแทรกเข้าไป อืม คือมันจะหนึบหนึบแบบเนี้ย อืม มันก็ มันก็อร่อยแบบงงๆนะลองกินนะ หยุดกินถั่วก่อน <laughs> เห็นแล้ว
กลิ่นหอมนะ
อ๋อ ไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ้ยเหมือนมีเด็กเจอทาโร่เลยอะ อืม จริงๆอร่อยนะ
อืม มันเหมือนอะไรไหม
บราวนี่
เหมือนบราวนี่เหรอ บราวนี่หนึบปะ
อืม อืม
เฮ้ย หน้าตาดูถูกใจอะ
อืม
ถูก ถูกใจกว่าเค้กครั้งที่แล้วที่ทำให้กิน
อืม ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มปะ
ไม่ค่ะ
หรือว่าเพราะว่าเลือกไอ้ช็อกโกแลตเหรียญ
ไอ้นั่นมันหวานอยู่แล้ว อืม
อืม
มันเข้มแต่มันหวาน
อืม จริงๆจะบอกว่าไม่เติมความหวานดีแหละกำลังพอดี
อืม ขมไปไหม
คือว่าความขมน่าจะพอไอ้ที่โรยข้างบน แล้วกินเนยแล้วเป็นไงบ้าง ไอ้ยกิน white chocolate แล้วเป็นไงบ้าง
ไวท์ช็อกโกแลต ไม่รู้บอกไม่ถูก อืม
อืมโอเคนะแต่ว่ากินได้ไม่เยอะ
อืม
ต้องค่อยๆกินมันแน่น
มันแน่นจริงเพราะว่ามันเป็นตัว
ช็อกโกแลตเพียวๆอะ
ช็อกโกแลต compound อะ แบบเป็น intense dark chocolate ด้วย ตอนนี้เริ่มมี ไททันจิ๋วเข้ามาในเฟรม อยากรู้อยากเห็นกล้องจะหล่นไหมนะ
เป็นตัวที่ฮานะนะคะ ตัวนี้ น้องปอกคอแดงที่ไม่ใช่ตัวดำ อยากรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในโต๊ะอาหาร อืม ชีวิตฉันต้องได้ดมทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะนี้ นี่คือปณิธานในการเกิดมาของน้อง ช่วงนี้น้องเจ็ดเดือนค่ะ กำลังเหงาได้ที่เลย เยี่ยม ดู <laughs> ดูก้นแมวในขณะที่กินข้าวไปด้วย กินขนมไปด้วย อร่อยมาก แล้วว่าสูตรเนี้ยเหมาะกับคนที่เกียจจริงๆ <coughs> ขี้เกียจแล้วก็อยากกินขนมเนี่ย ทำครั้งนึงคิดว่าอยู่ได้หลายวันอยู่นะ อืม เนี่ยอยู่เป็นอาทิตย์เลยเนี่ย เพราะว่ามีสองอัน คำนวณผิดไปหน่อย เหตุเกิดจากตาชั่งแบตหมด ว่าเราว่ามันไม่ตรงตั้งแต่วิปครีมแล้ว วิปครีมอ่ะ คือในถ้วยตวงอ่ะ กระบอกตวงอ่ะ มัน มันเขียนว่าแบบ มันใส่ได้ครึ่งลิตรใช่ไหมอันนั้นอ่ะ ใส่วิปครีมไปแบบสามร้อยแล้วอ่ะ ในเส้นของถ้วยตวงอ่ะ แต่เครื่องอ่ะ
อืม
ยัง ยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบกรัม
อืม
อืม ก็เลยคิดว่าแบบไอ้ช็อกโกแลตอะไรที่ตักๆมาที่รสมันเข้มอ่ะ อาจจะเป็นเพราะ มันปริมาณมันไม่ ไม่ตามสูตร ต้องขอบคุณ ไอ จี ช่องหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราค้นพบสูตรนี้แบบ แล้วเราก็ไป follow เขาแล้ว เป็นแบบว่าช่องการทำขนมสำหรับคนขี้เกียจ เอา เอา กล้องจะร่วงไหมอ่ะ ไม่ร่วง โอเค อืม เอาใช้เป็นขนมกรุบกริบกินหลังกินข้าวได้ ทำง่ายมาก ได้แค่ช็อกโกแลตคอมพาวด์ ห้าร้อยกรัม วิปครีม สองร้อยห้าสิบกรัม แล้วเราก็ใส่เนยไปอีก ร้อยกรัม แต่จะไม่ใส่เนยก็ได้นะ อืม เพราะว่าสูตรเจ้าของคลิปไม่ได้ใส่ แต่ว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าใส่เนยไปแล้วมันนัวดี แต่ว่าพอเราใส่อะมันแยกชั้นกัน เราก็เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไร
คนที่เขาบอกว่านัวมันเป็นยังไง
เออ มัน มันคือนัวแบบใด เออ อันนี้ไม่รู้ อืม มันจะอ้วนไหม ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งเนี่ยมันข้างในมันก็เป็นชั้นแบบชั้นเนยนะ
อืม
เป็นแบบเป็นเป็นจุดขาวอะ
จุดๆขาว
เป็นแยกชิ้นเนย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงให้มันหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ช็อกโกแลตเต็มเลย อีกไหมจ๊ะ
ๆเรากินถั่ว
พี่ปางเรา enjoy กับถั่ว
อืมน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่ง
น้ำตาลน้อยก็หนึ่งกรัม จริงๆถั่วก็ไม่อ้วนนะ ถ้ากินแบบพอดี แต่เนี้ยน่าจะอ้วน เนาะ ว่าไหม อ้วนเนย ทำช็อกโกแลตหนึบขายในหมู่บ้านเนี่ย ส่งวันส่งวันศุกร์ค่ะ ส่งศุกร์เย็นค่ะ ส่งส่งเสาร์เช้าค่ะ อันนี้จะเรียกเมนูอะไรดี ช็อกโกแลตหนึบ เรียกเป็นเค้กได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เค้กน่าจะต้องมีฟองน้ำปะ
ไม่รู้ มันมัน feel ได้ของมิลมีเมื่อก่อนวะ
อืม
เนาะ
อืม
มันจะคล้ายๆแบบมิลมีอะสมัยก่อนอะ
ปิดกิจการไปยัง
อืมไม่รู้ไม่เห็นแล้วอะ เคยไปทำพาร์ทไทม์อยู่ <laughs> อืม
มันคล้ายๆไอ้ช็อกโกแลตที่มันมันยังมีขายอยู่อะแหละ
เหมือนแบรนด์อื่นๆทำอะเนาะเป็นช็อกโกแลตหนึบอะแล้วข้างบนก็โรยด้วยผงโกโก้เข้มๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเหมือนหวานกับ หวานกับขมมันตัดกันพอดี
อืม
พอดีจนกินมาจะครึ่งก้อนแล้วนะ
ครึ่งเหรอ
อืมใช่ ถ้ากินถึงเส้นนี้คือครึ่งก้อนละ
เหรอ
ว่านี้มันกินง่ายเนาะ ทำไม่ยากเกินด้วย
อันนั้นคือแบบหลายขั้นตอนอบแล้วหลายชั่วโมง
แล้วทำเค้กอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตหน้านิ่ม
อืมช็อกโกแลตหน้านิ่ม แค่มันไหม้น่าจะพอส่วนที่เกินมา เนาะตอนนั้น
อืม
เอาละค่ะทุกคนสำหรับใครที่ขี้เกียจนะคะ ลองทำดูค่ะสูตรนี้ทำง่ายมาก เหมาะกับเรายิ่ง
หาอะไรมาตัดเลี่ยนหน่อย
แล้ว เออ หาอะไรมาตัดเลี่ยนหน่อยไปไหนไอติมวานิลา วิปครีมเหรอ
อืม ทำแบบ after you อะเหรอ
อืม เดี๋ยวไปเอาวิปครีมมาแป๊บนึง
กินเลยเหรอ
อืม
ไม่ลองพรุ่งนี้เหรอ
นิดเดียว อ่าทุกคนเนื่องจากว่าวิปครีมของเราแข็งมากนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ หวังว่าทุกคนจะลองเอาสูตรไปใช้แล้วก็ enjoy ไปลองอะไรมาแล้วอร่อยมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บาย
นี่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 
ไหนไหน
ข้างๆอ๋อ
น้องโคจิ น่ารักจังดู จิบ๊ายบายเร็ว บาย